โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็กลับมาอัปเดตกิจกรรมของเซิร์ฟไทยกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับอย่างแรกเลยนะครับเมื่อคืนนี้ก็เข้ามาแล้วสำหรับท่ารักไม่รักนะครับผมแล้วก็มีท่าวาเลนไทน์อีกถึง4ท่าเลยนะครับผมมีท่าหัวใจแตกสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมถูกไวปลอดภัยไม่แดงต้องเว็บเทพฮับเติมตามผมได้เลยเติมปุ๊บเข้าปั๊บลิงก์อยู่ในคำอธิบายเติมไวขั้นเทพต้องเทพครับฝากกดถูกใจเพจให้ด้วยนะครับคนอกหักด้วยนั่นเองนะครับผมก็ใช้โทเค็นเหลืองหรือว่าโทเค็นกลางเนี่ยในการแบบว่าในการแลกได้เลยนะครับผมใครมีเหลือแบบผมเนี่ยก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมเหลืออยู่22แล้วตอนนี้แต่ผมจะลองจัดไปเลยกันแล้วกันนะครับมาเลยดีกว่าฮะอุ้ยบวก20บวกอีก20นะครับบางตู้ออกง่ายก็เหมาะแก่การดองไว้นะครับบางตู้ถ้ามองว่าโทเค็นมันออกง่ายเนี่ยดองไว้เลยนะครับโทเค็นตัวนี้ได้ใช้อีกแน่นอนนะครับสำหรับโทเค็นเหลืองตัวนี้เนาะโอเคก็จัดไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ได้มา105แล้วนะครับผมอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะครบแล้วนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมเก็บไว้ใช้ตู้หน้าได้นะครับผมก็แลกไปเลยนะครับตัวถ้ารักไม่รักตัวนี้เอฟเฟกต์ออกแบบสุ่มจะรักหรือไม่รักก็สุ่มเอานะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเด็ดแบบไวมากๆนี่ถ้าไม่รักก็จะเป็นหัวใจแตกแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองใส่ไปหน่อยดีกว่า โอ้โหกดเข้าหน้านี้ที่ไรนี่แบบค้างทุกทีเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจัดแบบนี้นะครับผมก็เว็บเทพฮับนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผมไปเติมกันได้ถูกไม่ถูกก็ดู rate เอานะครับผมแล้วก็ไวนะครับเติมปุ๊บเข้าปั๊บเลยเหมือนแบบเติมแบบโดยตรงเลยนั่นเองนะครับผมกดเติมปุ๊บเสร็จปั๊บเข้าโป๊ะเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นท่าตัวนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านี้นะครับผมวาเลนไทน์ยังไม่จบในวันที่14 กุมภานะครับผมตัวอาจจะมีตู้รังผึ้งแบบนี้มาอีกนั่นเองอย่างที่เราได้บอกกันไว้นะครับผมของภายในตู้แบบว่าเด็ดๆเลยเนี่ยก็จะมีเป็นชุดใหม่นะครับผมเป็นเซ็ตแพ็ครักร้ายสาย dark นะครับผมก็จะมีทั้งชายนะครับผมแล้วก็มีทั้งหญิงด้วยนะครับผมชุดนี้มีการ cos ของมันบดด้วยนะครับผมอยู่หน้า Garena Free Fire หน้าเพจนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมหรือว่าไปแบบไปร่วมแชร์กันได้เนาะก็เป็นการ cos ของน้องมันบดนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีนี่เลยนะผมแยกชงแยกชิ้น กางเกงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะของผู้หญิงสวยดีนะครับแล้วก็มีตัวนี้รักร้ายสาย dark นะครับผมเป็นกุหลาบแบบมีนงมีหนามอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีท่าคู่นะครับผมนี่หลายๆคนรอท่านี้นะท่าคู่ลูกโป่งนะครับลูกโป่งความรักเป็นท่าคู่แล้วก็นั่งค้างแอ๊กแอ๊กแบบนี้ได้เลยอวดว่าผมมีแฟนนะครับอะไรแบบนี้หรืออาจจะแบบว่านั่งค้างแล้วก็พิมพ์คุยกับสาวจีบสาวอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันตัวนี้มาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็คือตรงกับวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมนะเป็นตู้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นตู้แบบนี้เลยแล้วก็ใช้โทเค็นเหลืองได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นกิจกรรม weapon ประจำเดือนนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นรวมประจำเดือนนั่นเองนะครับตัวซองชาร์จตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้เอานะตู้นี้ก็ใช้โทเค็นเหลืองได้อีกแล้วนะเนี่ยคือแบบโทเค็นเหลืองนี่ใช้ได้หลายหลายตู้มากๆนะครับสำหรับโทเค็นกลางเนาะใครที่ยังไม่ได้จัดตัวชาร์จตัวนี้นะครับผมก็จัดกันได้นะเพราะว่า patch หน้าเนี่ยมีการ buff มาให้ชาร์จเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมใครยังไม่ไปจัดก็ไปจัดกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมลองจัดหน่อยดีกว่านะฮะ โอเค โอเค มาเลยดีกว่า ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย101แล้ว กดไปรัวๆนะครับผม300แบบยาวๆนะฮะ โอ้โห17 19 13 เคมปิด โอ้ my god <laughs> โอเค น่าจะเกินแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเก็บไว้ใช้ตู้อื่นได้นะครับผมได้มา 331 นั่นเองนะครับผมแลกไปเลยนะครับผม patch หน้าจะ buff มาแล้วด้วยนะซองชาร์จใครยังไม่มีเนี่ยก็ไปจัดกันได้นะครับผมนี่สวมใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตู้ใหม่นะครับผมตู้ใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนนะครับผมก็จะมีเป็นเซต EVO นะครับผมเซต EVO 1 เซตนั่นเองก็จะเป็นพาราฟอลนะครับผมหรือว่าป๊อกแป๊กปลาเอ้ยไม่ใช่สิใช่ไหมมันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรกันใครเรียกว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่ ประมาณสัก4อันนะครับผมนี่อันนี้น่าเป็นอันที่แพงที่สุดนะครับผม damage 2เจาะเกราะ1แล้วก็ลบแม็ก1นะครับแล้วก็มีอัตราในการยิง1นะครับระยะ2นะแล้วก็ลบ reload ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้นะครับผมลั่น1นะครับผมแม่นยำ2ลบแม็ก1นะครับผมแต่ตัวในโปรโมทจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวเขียวนะครับผมระยะ1เจาะเกราะ2ลบแม่นยำนั่นเองนะครับผมตัวนี้ไม่รู้ว่ายังใช้กันหรือเปล่านะส่วนตัวผมใช้เลเวล7นะครับผมแต่ใครไม่งบไม่ถึงอัพเลเวล7ตัวนี้ก็ใช้แทนกันได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่มีลั่น1นะครับผมลั่น1แม่น1 damage นะครับผมแต่ว่าลั่น2เนี่ยไม่มีนะครับผมตัวนี้จะเป็นลั่น2นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นลั่น2นะครับผมนะตัว EVO จะไม่มีแบบว่าลั่น2นะครับผมจะมีเป็นลั่น1แล้วก็แบบว่า damage 2เจาะเกราะ1ตัวนี้แรงมากๆจริงๆนะผมใส่กับตัว รูน่าน่าจะเล่นได้อยู่นะครับผมตัวนี้นะเป็นเซตแรกในตัวประจำเดือนที่จะมาในตู้ถัดไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมหลายๆคนเนี่ยรอมากๆเลย XM8 ไก่โอ๊กนะครับผมตัวนี้นะมีเอฟเฟกต์แบบว่า เอฟเฟกต์ตอนคิวนะครับผมเอฟเฟกต์แบบว่าสลับจะมีเสียงนะครับผมเสียงไก่นะแล้วก็เสียงไก่ตอน reload ก็มีนะครับผมนี่เป็นไก่แบบนี้เลยนะครับเวลาถือ ตัวนี้ยอดฮิตมากๆนะครับผมนักแข่งก็ใช้กันนะครับผมสำหรับ skin นี้เนาะก็จะกลับมาแล้วนั่นเองในตู้ประจำเดือนนะครับแล้วก็จะมีตัวใหม่ด้วยนะครับผมเป็นเจ้าตัวนี่เลยนะครับผมแม็กซิบคณิตคิดไม่ออกตัวนะครับตัวนี้จะเป็นเจาะเกราะ2นะครับแม่นยำ1แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไป1นั่นเองนะครับนี่แม็ก10นะครับผมไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่านะตัวนี้นะครับแต่คนที่เก็บแต้มน่าจะเล่นกันนะครับผมแบบว่าเก็บแต้มเอาป้ายอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ เป็นเซตคณิตคิดไม่ออกนะครับผมตัวนี้ก็มีของอื่นๆด้วยนะครับผมแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยยังไม่มีตารางออกมาว่าจะมาตอนไหนนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะใกล้ๆกันนะเพราะว่าตัว skin ตัว Mac 10 เนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็น skin นะครับผม grenade คณิตคิดไม่ออกนะครับผมแล้วก็มีเป็นไอซ์วอลนะครับคณิตคิดไม่ออกตัวนี้นะครับผมนี่ปิดเปิดได้ด้วยเอฟเฟกต์พิเศษนะครับแล้วก็มีเซตชายนะครับผมแพ็คคณิตคิดไม่ออกนะครับผมเอามาให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นเซตเดียวกันนะครับผมนี่กับตู้ตัวประจำเดือนที่จะมาในตู้หน้านั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็มีตัวท่านี้ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นท่าเดียวๆกันเนาะแบบว่าคิดไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับผม1บวก1เท่ากับ2นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นเซตเดียวกันของคณิตคิดไม่ออกหมดเลยนะครับผมที่เป็นตัว skin ที่จะมาในตู้ประจำเดือนนะครับผมในวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับผมไปจนถึงวันที่28 กุมภาพันธ์เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับผม แล้วก็จะสามารถใช้โทเค็นเหลืองได้ตามที่บอกเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟไทยที่เรามาอัปเดตกันนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับตัวหลุดอีกแล้วนะครับผมเป็นหลุดออกมาว่าอาจจะมีการ collab กับดราก้อนบอลนะครับผมพูดเล่นๆไม่คิดว่ามันจะแบบหลุดออกมาจริงๆนะครับผมตัวนี้สังเกตจากการโพสต์นะครับจะเป็นการโพสต์จาก Official เลยนะครับผม Official เลยมีการโพสต์ว่าประมาณว่า แฟนๆดราก้อนบอลช่วงเวลาของพวกคุณมาถึงแล้วเราอยากรู้ว่าพวกคุณคิดยังไงนะครับผมแล้วก็มีการแนบให้กรอกแบบสอบถามนะครับผมมันก็จะมีพวกตัวละครในดราก้อนบอลมีแบบฉากในดราก้อนบอลให้กรอกอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าชอบอันไหนอะไรยังไงนะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ยคือ Official เป็นคนโพสต์เองเลยนะครับผมอันนี้ถ้ามีการ collab ขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการ collab แบบ global ก็คือการ collab แบบทุกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมแต่ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะมาตอนไหนผมว่าน่าจะอีกนานนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย บทที่2นะครับผมยังไม่มีออกมาเลยนะครับผมใน patch หน้ามีออกมาแค่ตัวโลโก้ Akatsuki Invasion หรือว่าโลโก้แสงอุษานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัว preview นะครับผมตัว preview ชุดอิทาจินะครับผมที่เป็นอยู่ในวิดีโอของ Official ที่เป็นอีกานั่นแหละนะครับผมที่หลุดมาเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีรูปของอิทาจินะครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปที่ลงโดย Official ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือมันมาแน่แหละนะครับผมแต่ตอนนี้ยังมีแค่นี้อยู่นะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายกรุ๊ป